สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำห่อหมกปลากระป๋องทำใส่ในถ้วยฟอยล์นะคะ รสชาติอร่อยมากๆ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็สะดวกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะละมังผสมมานะคะ เราจะเทปลากระป๋องใส่ลงไปค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้วิใช้ตาโรซ่า ใช้ 2 กระป๋องเลยนะคะ เทใส่ลงไปแล้วก็ให้เราใช้ทัพพีบี้บี้ค่ะ บี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าปลากระป๋องของเราเนี่ยจะละเอียดเลย เนี่ยค่ะพอละเอียดได้อย่างนี้แล้ว ให้เราใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟองนะคะสำหรับไข่ไก่เนี่ยให้เราตอกใส่ถ้วยมาทีละฟองค่ะ เพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เน่าหรือเปล่านะ ถ้าเราตอกโดยที่ไม่เช็คเนี่ยถ้ามันเน่ามันเน่าลงไปในปลากระป๋องแล้วมันจะเสียหายไปหมดค่ะ ใส่ทัพพีตีคนเลยนะคะ ให้ไข่ละเอียดเข้ากับปลากระป๋องได้ดี แล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 2 ช้อนโต๊ะ หัวกะทิ 8 ช้อนโต๊ะ หรือ 120 ml ค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีได้แบบนี้แล้วเนี่ยพักไว้ตรงนี้ก่อนสักครู่ค่ะ ไปเตรียมซึ้ง วิใช้หม้อซึ้งเบอร์ 28 ใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ 3379-P ปริมาณบรรจุ 210 ml ค่ะ ใช้ 3 ถ้วยนะคะ ปูรองด้วยใบโหระพาค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใบโหระพา ตักห่อหมกของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนก่อน ตักใส่ลงไปให้เต็มถ้วย พอหมดแล้วเนี่ยก็จะได้ 3 ถ้วยพอดีเลยนะคะนำไปขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการนึ่ง เพราะว่าส่วนผสมของเขามีไข่นะคะ ถ้าเราใช้ไฟกลางเลยหรือไฟแรงเนี่ย มันก็จะทำให้เขาฟูล้นออกจากถ้วยค่ะ ปิดฝานึ่งเป็นเวลา 10 นาที ครบเวลาแล้วเปิดฝาปิดแก๊สค่ะ ยกลงไปพักไว้นะคะ เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน ไปทำกะทิค่ะ เพื่อหยอดหน้าตั้งหม้อใส่หัวกะทิกล่องลงไป 5 ช้อนโต๊ะหรือ 75 ml เกลือป่น 1/4 ช้อนชา แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนชา อย่าเพิ่งจุดไฟนะคะ ให้เราคนให้แป้งละลายดีก่อน พอละลายดีแล้วจึงจุดไฟขึ้นมาได้ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดเลยจนกว่ากะทิของเราเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อครีม นี่นะคะ เป็นเนื้อครีมได้แบบนี้แล้ว ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เอาลงไปตักใส่หน้าห่อหมกที่เราเตรียมไว้ทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็วหน่อยนะคะทำก่อนที่กะทิเขาจะเซ็ตตัว เพราะว่าถ้ากะทิเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย เขาจะตักยากแล้วก็ไม่เนียนค่ะ ตักกะทิเสร็จแล้วแต่งหน้าต่อด้วยพริกชี้ฟ้าซอยหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ รับประทานได้เลยนะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ กลิ่นหอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ร้อนๆเลยนะคะ รับประทานกับข้าวสวยค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มเกินไปนะคะลองไปทำกันดูค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ